คำถามต่อมาน่าสนใจค่ะ เป็นคำถามที่ส่งมาถามคุณหมอจากทาง
ค่ะ
Facebook นะคะ ดิฉันอายุ 38 ปียังโสดอยู่ค่ะ มีอาการปวดปัสสาวะทุกชั่วโมง ชอบตื่นขึ้นมากลางดึกเพื่อลุกไปปัสสาวะนะคะแต่ไม่รู้สึกเจ็บหรือว่าปวดอะไรเลยค่ะ
อืม ค่ะ
ไปหาคุณหมอก็เลยตรวจพบเนื้องอกในมดลูก
ค่ะ
1 ก้อน ซึ่งอีก 6 เดือนข้างหน้าคุณหมอจะนัดไปตรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ระหว่างนี้ควรทำยังไงดีคะ
คือจริงๆเนี่ยเราต้องดูค่ะด้วยวัย 38 ปีนั้นเนี่ย
ครับ
อาการปัสสาวะบ่อยเนี่ยเกิดจากอะไรเกิดจากปัญหาของตัวเนื้องอกมดลูกโดยตรงหรือว่ามดลูกที่มันโตขึ้นแล้วไปกดเบียดกระเพาะปัสสาวะหรืออาจจะเกิดจากปัญหาในเรื่องของเบาหวานที่มันซ่อนเร้นหรือว่าในเรื่องของกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเปล่าเราต้องตัดประเด็นให้ได้ก่อนข้อที่1เราจะได้ลดความกังวล
ครับ
ประเด็นที่2เนี่ยก็คือว่าตัวเนื้องอกนั้นเนี่ยค่ะถ้าเกิดถึงเป็นเนื้องอกของมดลูกถ้าเกิดก้อนมันไม่ได้ใหญ่พอที่จะทำให้มดลูกเนี่ยยกตัวมดลูกแล้วเป็นดันกระเพาะปัสสาวะทำให้มีการกดเบียดตลอดเวลาเนี่ยถ้าไม่ใช่ประเด็นนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ใช่สาเหตุเพราะว่าเนื้องอกของมดลูกที่ขนาดเล็กๆนะคะไม่จำเป็นที่จะต้องกดเบียดกระเพาะปัสสาวะเสมอไป
ครับ
ทีนี้เรามาดูด้วยเรื่องของวัยเราจะเห็นว่าปัจจุบันเนี่ยเนื้องอกของมดลูกเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะขึ้น
เจอเยอะมากยิ่งอายุน้อยก็เจอกันด้วยนะคะ
เจอเยอะมาก ถูกต้องเลยค่ะถ้าอย่าง35 ปีขึ้นไปเนี่ยอาจจะ 40% ที่ทำให้เกิดในเรื่องของเนื้องอกมดลูกหรือคนที่อายุ50
อืม
ปีขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
อุบัติการอาจจะถึง 70% เลยทีเดียว
70%เลยเหรอ
เราจะเห็นว่าแบบเนื้องอกค่อนข้างเยอะรายนี้คุณหมอนัด6 เดือนคุณหมอคงดูแล้วล่ะว่าปัญหาในเรื่องของเนื้องอกเนี่ยคงจะไม่ใช่เป็นประเด็นที่ฉุกเฉินหรือว่าจำเป็นจะต้องตัด
ครับ ไม่ร้ายแรง
ล่ะค่ะ
ค่ะ
โอกาสของมะเร็งเนื้องอกทำให้เกิดมะเร็งเนี่ยโอกาสแค่ 1% เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นมะเร็งของเนื้องอกเนี่ยจะค่อนข้างน้อยแล้วเราจะรู้ได้อย่างไรล่ะก็อย่างที่คุณหมอบอกว่าโอเค6
อ๋อ ค่ะ
เดือนเนี่ยจากวันนี้ไปอีก6 เดือนเนี่ยเรามาตรวจกันดูอีกทีหนึ่งอาจจะโดยการทำอัลตราซาวด์ถ้าเราจะเห็นว่าไอ้ตัวเนื้องอกเนี่ยมันมีการขยาย โตเร็วนะคะเบิ้ล 2-3 เท่าตัวในระยะเวลา6 เดือนเนี่ยอันนี้เราก็จะกังวลแล้วว่าเอ๊ะเนื้องอกธรรมชาติแล้วเนื้องอกที่มันไม่ใช่มะเร็งเนี่ยเป็นเนื้องอกธรรมดาเนี่ยมันจะโตค่อนข้างช้า
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเนื้องอกที่มีโอกาสเป็นมะเร็งเนี่ยมันจะโตเร็ว
อืม
ถ้าอีก6 เดือนข้างหน้าเนี่ยถ้าเกิดคุณหมอดูแล้วเฮ้ยมันโตเร็วนะอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพิจารณาในการที่จะต้องรักษาทำยังไงถ้ากังวลเรื่องมะเร็งก็ตัดถ้าเกิดไม่กังวลก็อาจจะรักษาด้วยการใช้ยา
ค่ะ ค่ะแล้วระหว่าง6
ค่ะ
เดือนที่รอคุณหมอจะไปตรวจเนี่ยนะคะช่วงนี้ต้องทำอะไรบ้างนอกจากสังเกตตัวเองอาการต่างๆที่คุณหมอบอกมา
ค่ะ ค่ะ ก็คือคำตอบก็คือว่า <laughs> ทำใจให้สบายเพราะว่าถ้าเกิดกรณีที่คุณหมอนัด6 เดือนน่ะหมอก็คงจะเล็งเห็นแล้วว่าปัญหาที่คุณหมอได้กล่าวนำไปเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดใช่ไหมคะอันที่2เนี่ยอาจจะงดอาหารจำพวกเนื้อสัตว์ที่มันมีฮอร์โมนเร่งอะไรที่มันมีฮอร์โมนเร่งเนื้อสัตว์เรากินเข้าไปเยอะๆเนี่ยมันก็คงจะเร่งเราให้เนื้องอกเราโตขึ้นด้วยในส่วนของตรงนั้นออกกำลังกายนะคะทำใจให้สบายคิดในแง่บวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ หลีกเลี่ยง ดูแลสุขภาพ
อืม
ดูแลสุขภาพแล้วถ้าเป็นเนื้องอกชนิดที่เป็นเนื้องอกธรรมดาเนี่ยมันจะโตช้ามันจะไม่โตเร็ว